ครับ สวัสดีครับ ผม Golf Music Shop นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับผมแอมป์ขยาย AV สามศูนย์สอง นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ทดสอบกับ สิบห้า นิ้ว หนึ่ง คู่นะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วพร้อม สิบ นิ้ว หนึ่ง คู่ด้านบนนะครับผมก็รวมทั้งหมด สี่ ดอกนะครับ ต่อขนานเข้ามาที่นะครับ ด้านหลังแอมป์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ต่อสายลำโพงไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ speaker ซ้ายฝานะครับ ตัวนี้มีพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับต่อเล่นใช้งานได้ต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ผมมี สอง ช่องสัญญาณเข้านะครับ สอง ช่องสัญญาณออกนะครับ เสียบปลั๊กไฟใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหางบประหยัดนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ดีที่สุดนะครับในราคาที่เท่ากันกับรุ่นอื่นนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ การันตีได้นะครับ ที่สำคัญผมมีรับประกันให้ หนึ่ง ปีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันครับ
นั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างเนี้ยขอร้องให้เธอช่วยหยุดขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างเนี้ยขอร้องให้เธอช่วยหยุดขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที ก็เพราะว่า
ตัวนี้นะครับเขาจะมี volume ปรับเบสมาให้ลูกค้านะครับ ปรับเบสได้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียงแหลมปรับตรงนี้นะครับ ในส่วนของ balance นะครับ ก็คือแผนลำโพงซ้ายฝานะครับ ถ้าบิดไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับลำโพงอีกข้างก็จะไม่ดัง เราต้องตั้งไว้ตรงกลางนะครับ เสียงสองฝั่งถึงจะเท่ากันนะครับ ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับเขามีคิวมาให้ข้างละ ห้า band นะครับ ก็สามารถปรับเบสได้นะครับ ปรับเสียงกลางได้ ปรับเสียงแหลมได้นะครับ ก็ลอง control เล่นดูนะครับ ข้างนี้ก็จะเป็นข้างซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นข้างขวานะครับ ก็ลองปรับเล่นตามแบบที่ลูกค้าชอบได้เลยนะครับ ตัวนี้มี สี่ ช่องเสียบไมค์นะครับ ไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์สามไมค์สี่นะครับ มี volume แยกนะครับ เป็นสีแดงนะครับ สี่ตัวแบบนี้นะครับ ต้องการตัวไหนดัง ต้องการตัวไหนเบานะครับ ปรับได้หมดนะครับ แล้วก็จะปรับเบสไมค์ได้ ปรับเสียงแหลมไมค์ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Echo นะครับ ก็จะมี delay นะครับ Repeat นะครับ แล้วก็ Echo สีเขียวนะครับ ตรงนี้จะเป็น ส่วนของปรับเสียงความก้องกังวานของเสียงไมโครโฟนนะครับ เสียงไมค์ดีด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่จะนำไปร้องคาราโอเกะตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้ฟังก์ชันพื้นฐานมีให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card เอฟ เอ็ม นะครับ มีให้หมดเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าต้องการกดสลับโหมดนะครับ ก็กดที่ปุ่มนี้นะครับ อ่า กดปรับเปลี่ยนเป็นบลูทูธนะครับ กดปุ่มนี้เลยนะครับ หรือจะกดสลับลายเป็นช่องสัญญาณเข้านะครับ ก็กดปุ่มนี้นะครับ ถ้าสมมติลูกค้านำสัญญาณเครื่อง เครื่องเล่นเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าเครื่องเล่น ดี วี ดี ต่างๆเนี่ยนำมาเข้าที่ช่อง ดี วี ดี ด้านหลังนะครับ แล้วกดปุ่มนี้เด้งขึ้นมาก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ การรีวิวสินค้าก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักข้อความเพจนะครับ สั่งซื้อกับน้องแอดมินกันเข้ามาได้นะครับ หรือนะครับท่านใดกลัวสินค้าไม่ตรงปกติดต่อผมโดยตรงได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม นะครับ สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับผมอ่าหรือติดต่อสั่งซื้อกับทางเพจ Electronic and ไอ ที นะครับ กล้องวงจรปิดดูผ่านมือถือนะครับ เพจนี้เพจจริงนะครับ สั่งได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ